สวัสดีครับ พบกับ รายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงทาง SSK News TV ออนไลน์หนังสือพิมพ์สกิดข่าวและวิทยุออนไลน์ครับ วันนี้ เราพามาเจาะความจริงเรื่องของการเพาะเลี้ยง และสาธิตปลาสเตอร์เจียน ซึ่งถือว่าเป็นปลาชนิดหนึ่งนะที่มีราคาแพง เราได้ไปดูไปสัมผัสเราบอกตรงๆเลยนะครับว่า เราเกิดมาเพิ่งเคยเห็น และเราก็เพิ่งทราบว่าในประเทศไทยมีการเพาะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่มีราคาแพง นะ และไข่ของปลาสเตอร์เจียนนั้นเราเอามาทำเป็นไข่ปลาคาเวียร์ซึ่งมีราคาแพงมาก หลังจากที่เราลงมาจากดอยดำหลังจากที่เราไปแจกของที่ดอยดำเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เราก็มาแวะที่ศูนย์เรียนรู้ และสาธิตการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนนะที่เขตพื้นที่ดอยดำเหมือนกันนะ แต่เป็นโครงการในพระราชดำริ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่พระองค์ทรง เป็นผู้ออกทุนนะครับในการเพาะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน และในประเทศไทยเรามีอยู่แค่2จุดนะครับจุดที่1เลยคือที่ดอยอินทนนท์ และจุดที่2ก็คือพื้นที่เขตดอยดำตรงนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ เราอยากให้ท่านได้เห็นได้ทราบ ดังนั้นรายการของเราจึงเป็นอีกรายการหนึ่งที่ ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ได้ไปเห็นสิ่งนี้มากับตัวเอง และได้ไปสัมผัส ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าประเทศไทยเรามีของดีขนาดนี้นะครับเป็นของดีอย่างไรเราไปติดตามชมภาพกันเลยครับผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมก็คงจะตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะครับ กับ การเพาะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนในประเทศไทยเราครับสืบเนื่องจากในปีพ.ศ. 2548 กรมประมงได้นำเข้าไข่ปลาสเตอร์เจียน สายพันธุ์ไซบีเรีย จากประเทศสหพันธรัฐเยอรมัน 13 กุมภาพันธ์ 2549 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงปล่อยลูกปลาสเตอร์เจียนชุดแรกในพื้นที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตามพระราชดำริดอยดำ อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ และในปี 2550 ทรงพระราชทานเงินให้กับกรมประมงสำหรับจัดซื้อไข่ปลาสเตอร์เจียนจำนวน 200,000 บาท และกรมประมงสนับสนุนงบประมาณจำนวน 200,000 บาท เพื่อซื้อไข่ปลาไซบีเรียสเตอร์เจียนเพิ่มเติม นี่คือที่มาของการนำทำการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนนะครับ เพราะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนนะฮะต้นกำเนิดไข่ปลาล้ำค่าคาเวียร์กิโลกรัมละ 50,000 บาท ปลาสเตอร์เจียนแห่งเพาะคาเวียร์ไข่ปลาล้ำค่าอาหารชั้นเลิศที่ทุกคนอยากลิ้มลอง มีแหล่งกำเนิดในแถบโลกเหนืออาศัยอยู่ในน้ำจืด ทะเลสาบ หรือตามปากแม่น้ำ มีรูปร่างลักษณะคล้ายปลาฉลาม มีหนามแหลมสั้นๆบริเวณหัว และเส้นข้างตัวไว้เพื่อป้องกันตัว มีหนวดทั้งหมด2คู่ อยู่บริเวณปลายจมูก ลำตัวไม่มีเกล็ดนะครับ คล้ายๆเหมือนกับปลาฉลาม ภายในปากไม่มีฟัน หาอาหารตามพื้นน้ำ สถานะปัจจุบันของปลาชนิดนี้ในธรรมชาติใกล้สูญพันธุ์เต็มที แต่ปัจจุบันสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้แล้วในบางชนิด ในประเทศไทย ปลาสเตอร์เจียนได้มีการลองเลี้ยงในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านนามนหมู่ 7 ดอยคำ ตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปีพ.ศ. 2548 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำริให้กรมประมงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหาแนวทางพัฒนาการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนบนพื้นที่สูง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนชาวเขาเผ่าต่างๆได้มีอาชีพ คุณสมพรกันทิยวงศ์กำลังตรวจไข่ปลาด้วยเครื่องอัดอัลตราซาวด์เพื่อนำปลาไปทำคาเวียร์ คุณสมพรกันทิยวงศ์นักวิชาการประมง ปฏิบัติการศูนย์วิจัยพัฒนา เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเขต1เชียงใหม่ เล่าถึงความเป็นมาของโครงการว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 มีพระราชสวนีให้กรมประมงหาพันธุ์ปลาที่สามารถเลี้ยงได้บนดอย หรือในพื้นที่อากาศหนาวเย็น มาเพาะเลี้ยง เพื่อสร้างอาชีพสร้างช่องทางทำมาหากินให้กับชาวเขาเผ่าต่างๆ ซึ่งปกติทั่วไป บนพื้นที่ที่มีอากาศหนาวจะไม่ค่อยมีใครเลี้ยงปลาเพราะอากาศมันเย็นนะ ทางเราจึงได้ศึกษาหาข้อมูลอย่างรอบด้าน เพื่อหาพันธุ์ปลาที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศอันหนาวเย็นของที่นี่ ปลาสเตอร์เจียนเป็นปลาที่เหมาะสมและตอบโจทย์มากที่สุด เพราะเป็นปลาที่ชื่นชอบน้ำเย็น จึงถือโอกาสนำเข้าจาก2ประเทศคือ ประเทศเยอรมนีและประเทศรัสเซีย เป็นสายพันธุ์สเตอร์เจียนไซบีเรีย สำหรับการเพาะพันธุ์ปลาสเตอร์เจียน ปลาสเตอร์เจียนนับว่าเป็นปลาที่ยังใหม่สำหรับประเทศไทย ยังไม่มีการเพาะเลี้ยงอย่างแพร่หลาย นอกจากโครงการของหลวง เนื่องจากข้อจำกัดของสภาพภูมิอากาศ และอุณหภูมิน้ำที่ใช้เลี้ยง เรียกได้ว่าหากไม่ได้มีบ้านอยู่บนเขา บนดอยก็หมดสิทธิ์เลี้ยงกันไปเลย ด้วยข้อจำกัดที่ยากทุกคนคงเข้าใจว่า ต้องเลี้ยงยากแน่ๆ เพราะเป็นปลาสายพันธุ์จากต่างประเทศจริงๆ จริงๆ แล้ววิธีการเลี้ยงการดูแลปลาสเตอร์เจียนไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงยาวนานถึง 8 ปี ปลาถึงจะให้ไข่ หรือที่เรารู้จักกันคือไข่ปลาคาเวียร์ โดยจะเริ่มการเพาะพันธุ์ในช่วงใกล้หมดฤดูหนาวเข้าฤดูร้อน หรือประมาณเดือน กุมภาพันธ์ มีนาคมถือว่าเป็นฤดูเพาะพันธุ์ที่เหมาะสมที่สุด เพราะการเพาะพันธุ์ใช้วิธีการฉีดกระตุ้นด้วยฮอร์โมน โดยวิธีผสมเทียม นี่คือปลาสเตอร์เจียนที่มีราคาแพงถึงกิโลกรัมละ 50,000 บาทครับทั้งหมดนั้นคือรายละเอียดครับ รายละเอียดที่เรานำมาเสนอ นำมาบอกกล่าว ว่าในประเทศไทยเองก็มีการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน ที่เรานำมาทำเป็นไข่ปลาคาเวียร์ ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 50,000 บาทครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจฮะ และจะถือว่าเราเป็นคนที่โชคดีคณะของเราเป็นคนที่โชคดีหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆเราได้ไปเห็นกับตา ได้ยินกับหู รู้ด้วยการสัมผัสตัวของเราเอง ว่าไข่ปลาคาเวียร์มันมีต้นกำเนิดมาจากปลาสเตอร์เจียนและปลาสเตอร์เจียนเนี่ยนะครับตามภาพที่ท่านได้ดูมาแล้วเนี่ย ท่านจะเห็นว่าเขาเชื่องนะฮะ เราไปเอามือแกว่งลงในน้ำนี่เขาจะขึ้นมาเล่นนะเล่นด้วย นะครับ และจากการสอบถาม หลายท่าน ที่เคยรับประทานปลาสเตอร์เจียนเนี่ยเขาบอกว่าที่กะโหลกของมันเนี่ยนะฮะไม่มีกระดูกนะครับ เป็นมันหมดเลย และกระดูกของปลาสเตอร์เจียนเนี่ยถ้าเราเอามาต้มทำแกงเนี่ยนะฮะมันจะเปื่อยหมดคือพูดง่ายๆว่ารับประทานได้ทั้งตัว ดังนั้นมันจึงมีราคาแพงครับ ตัวหนึ่งถ้าหนักสัก10 โลก็ตัวละแสนกว่าบาท ถึงแม้จะใช้เวลาในการเพาะเลี้ยงนานก็ตามแต่มันคุ้มค่า นี่คือน้ำพระทัยจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงห่วงใย ที่พระองค์ทรงให้ความเมตตาต่อพี่น้องชาติพันธุ์ เราคนพื้นราบฮะ เรายังไม่รู้เรื่องเลย แต่คนบนพื้นที่สูงหรือพี่น้องชาติพันธุ์หลายชนเผ่า ได้มีการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน เพื่อเป็นการสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ ถือว่าเป็นน้ำพระทัยอันสูงสุดของพระองค์ท่าน ทั้งสองพระองค์ และในทุกๆพระองค์ในประเทศไทย นี่คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เราต้องพึงเทิดไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เนื่องจากว่า พระองค์ทรงให้ความเมตตาพระองค์ทรง ให้การดูแล ทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อประชาชน โดยไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น โดยไม่มีการแบ่งแยกชนเผ่า โดยไม่มีการแบ่งเขาแบ่งเรา พระองค์ทรงรักทุกคนเหมือนลูกของพระองค์เอง นี่คือสิ่งที่น่าปิติยินดีครับ และสิ่งที่เราได้พบได้เห็นในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันตื่นตาตื่นใจครับ ว่าในประเทศไทย ก็มีการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน ที่นำเอาไข่มาเป็นไข่ปลาคาเวียร์ และมีราคาแพงมาก นะครับ กิโลหนึ่งนับหมื่นบาท ตัวหนึ่งเนี่ยถ้าขายทั้งตัวนี่นะครับเอาเฉพาะเนื้อปลา เป็นแสน ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า ใครก็อยากเห็น ใครก็อยากสัมผัส ใครก็อยากชม ใครก็อยากเรียนรู้ เรื่องของปลาสเตอร์เจียน ดังนั้น หากท่านที่ต้องการอยากเห็นด้วยตา สัมผัสด้วยตัว ฟังด้วยหู รู้ด้วยตัวเอง ตามเรามาครับ งวดหน้าเรานำเอา ข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับพี่น้องชนชาติพันธุ์ไทยใหญ่บนดอยดำ แล้วเราจะพาท่านไปแวะชม แวะถ่ายรูป แวะไปสัมผัส ดูของจริงดังที่ท่านเห็นในภาพ แล้วท่านจะมีความรู้สึกว่า คุ้มค่าที่เกิดมา แล้วได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อน ผมเชื่อเหลือเกิน ว่าคนในประเทศไทยนี้ 60-70 ล้านคน มีเพียงไม่กี่หมื่นคนนะครับ ที่ได้เห็น เราอีกคณะหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดี เราทีมงาน SSK News TV ออนไลน์หนังสือพิมพ์สกิดข่าว และวิทยุออนไลน์ ได้หาสิ่งแปลกใหม่อย่างนี้ สิ่งดีๆอย่างนี้มานำเสนอกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพราะเราคือสื่อที่ไม่มีการนั่งเทียนเขียนข่าวนั่นเอง ขอบพระคุณครับ